สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ว้ายแม่นผู้ใดล่ะมันบ่ได้หมูเด้อไทยลีกอย่าสิหาเอ็ดอีกจักเถื่อ แสนสนั่นไทยลีกนะครับแฟนบอลสุดทนโพสต์หลักฐานแข้งนอกค่าเหนื่อยหลักล้านย่องเที่ยวราตรีก่อนเกมโดนถล่มเละจวกยับไร้วินัยไม่ให้เกียรติสโมสรนะครับ แม่นผู้ใดล่ะพี่น้องมันอย่าสิว่ามันง่ายเด้อไทยลีก สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลไทยอีกครั้งครับเมื่อแฟนบอลรายหนึ่งของสโมสรดังในศึกไทยลีกได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมภาพถ่ายแฉพฤติกรรมของนักเตะต่างชาติค่าเหนื่อยแพงระยับของทีมรักที่แอบหนีเที่ยวสถาบันเทิงในคืนก่อนการแข่งขันนัดสำคัญจนกลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในโลกโซเชียลมีเดีย ต้นตอจากความอัดอั้นของแฟนบอล เรื่องราวสุดฉาวนี้ถูกจุดชนวนขึ้นโดยแฟนบอลผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งซึ่งได้โพสต์ข้อความในกลุ่มแฟนคลับของสโมสรระบุว่าตนเองได้เห็นนักเตะต่างชาติคนดังกล่าวพร้อมเพื่อนๆกำลังสังสรรค์กันอย่างสนุกสนานในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งทั้งที่มีโปรแกรมการแข่งขันรออยู่ในวันรุ่งขึ้น โดยแฟนบอลรายดังกล่าวได้แนบภาพถ่ายเป็นหลักฐานพร้อมระบายความในใจด้วยถ้อยคำที่ดุเดือดว่าเงินเดือนเป็นล้านแต่ความเป็นมืออาชีพติดลบ พวกเราอดหลับอดนอนตามมาเชียร์แต่คุณกลับไม่ให้เกียรติเสื้อสโมสรที่สวมใส่อยู่เลยคิดว่าไทยลีกเป็นลีกหมูหมูหรือยังไงถึงทำอะไรก็ได้ ฟอร์มในสนามฟ้องผลงานสวนทางค่าเหนื่อยความโกรธแค้นของแฟนบอลยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกเมื่อผลการแข่งขันในวันต่อมาปรากฏว่าทีมรักของพวกเขาพ่ายแพ้ต่อคู่แข่งไปอย่างย่อยยับ8-0 ซึ่งนักเตะที่ถูกกล่าวหาโชว์ฟอร์มอย่างน่าผิดหวังวิ่งไม่ออกและไม่มีส่วนร่วมกับเกมจนถูกเปลี่ยนตัวออกในที่สุดเหตุการณ์นี้ได้จุดไฟให้กับแฟนบอลจำนวนมากเข้ามาแสดงความเห็นในเชิงตำหนิพฤติกรรมของนักเตะรายนี้อย่างล้นหลามโดยส่วนใหญ่มองว่านี่คือการกระทำที่ไร้วินัยและไม่เคารพเพื่อนร่วมทีมสตาฟโค้ชและแฟนบอลที่ทุ่มเทให้กับสโมสร บทเรียนที่สโมสรต้องจัดการขณะนี้ยังไม่มีแถลงการณ์อย่างเป็นทางการจากทั้งสโมสรต้นสังกัดแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นกลายได้เป็นคำถามสำคัญถึงมาตรฐานและความเป็นมืออาชีพของนักเตะต่างชาติในลีกสูงสุดของไทยและเป็นบทพิสูจน์สำคัญว่าสโมสรจะจัดการกับปัญหานี้อย่างเด็ดขาดเพื่อรักษาสปิริตของทีมไว้ได้หรือไม่แฟนบอลทั่วประเทศกำลังจับตารอดูบทลงโทษที่จะตามมาอย่างใกล้ชิดนะครับ เดือดสุดขีด ประธานพลังกาญจน์ฉะแหลกผู้ตัดสินไอ้สัตว์หลังทีมโดนท่าเรือถล่มยับ 8-0 ก่อนโพสต์ซ้ำชี้จังหวะปัญหา กลายเป็นประเด็นร้อนระอุเพียงชั่วค่ำคืนหลังจบเกมที่มังกรไฟพลังการ FC บุกไปโดนสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ถล่มยับเยิน8-0 นายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิตประธานสโมสรพลังการก็ได้ระเบิดอารมณ์ใส่การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินถึง2ระลอกจนโลกโซเชียลลุกเป็นไฟ ยกแรกสะเดือดต่อหน้าแฟนบอลทันทีที่สิ้นเสียงนกหวีดหมอประวัติซึ่งเดินทางไปให้กำลังใจทีมถึงถิ่นแพทสเตเดียมได้เผชิญหน้ากับแฟนบอลและกล่าววาทะเดือดแบบไม่เกรงใจใครโดยพุ่งเป้าไปที่การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินอย่างชัดเจนว่าจริงๆวันนี้ผมว่าการท่าเรือเป็นทีมที่ดีนะแต่กรรมการดีกว่าไอสัตว์ คำพูดดังกล่าวสร้างเสียงฮือฮาและถูกส่งต่ออย่างรวดเร็วสะท้อนเห็นถึงความอัดอั้นและความไม่พอใจต่อการตัดสินในเกมอย่างรุนแรง ยก 2 โพสต์ซ้ำตอกย้ำความผิดพลาดเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเรื่องราวดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆเมื่อประธานสโมสรพลังการได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวอีกครั้งหลังจากกลับไปดูเทปการแข่งขันย้อนหลังโดยชี้ไปที่จังหวะปัญหาสำคัญที่ควรจะเป็นใบแดงหรือไม่พร้อมข้อความว่าพึ่งดูย้อนหลังเกรสันย้ำที่ข้อเท้าใบแดงก็ได้อยู่นะเป็นการตอกย้ำว่าอารมณ์เดือดของเขานั้นมีที่มาที่ไปและไม่ได้เป็นเพียงแค่การพูดไประหว่างที่กำลังผิดหวังกับผลการแข่งขันเท่านั้นงานนี้ต้องจับตาดูว่าคณะกรรมการผู้ตัดสินจะมีการชี้แจงจังหวะดังกล่าวหรือไม่และเรื่องราวสุดดราม่านี้จะจบลงอย่างไรนะฮะ ไม่ปลื้มแฟนบอลพลังการแฉนักเตะแอบหนีเที่ยวหลังแพ้ยับการท่าเรือแฟนบอลม้าเหล็กพลังการครับออกกรุงแฉหลังทีมผลงานย่ำแย่ในเกมบุกแพ้สิงห์เจ้าท่า สาวกพลังการ FC นะครับต้องเจอกับความผิดหวังหลังจากทีมรักทำผลงานไม่น่าประทับใจในเกม BYD Sea Lion 6 ลีก 1 2005 ถึง 2006 นัดที่ 7 ที่บุกไปแพ้การท่าเรือ FC 8-0 เมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยหลังจบเกมมีแฟนบอลได้ออกมาโพสต์ข้อความแฉนักเตะรับเงินเดือนหลักล้านแต่กลับแอบหนีท่องราตรีจนทำผลงานได้ไม่ดีซึ่งมีข้อความดังนี้มึง2ตัวอะแดกเข้าไปเหล้ายาปาร์ตี้เดือนละล้านกว่าอย่าให้กูลงคลิปนะเมื่อคืนมึงยังไปเมาอยู่เลยสภาพบอล YouTube สำหรับพลังการ FC นะครับหลังจากลงสนามไปแล้ว7นัดเก็บได้เพียงแค่6คะแนน รั้งอยู่ในโซนแดงส่วนเกมต่อไปจะกลับไปเปิดสนามกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี สนามกลีบบัวต้อนรับการเยือนของอุทัยธานี FC ในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงนะฮะถ่ายทอดสดทาง AIS Play ว่ายแม่นผู้ใดล่ะครับได้เงินเดือนเป็นล้านมาสั่นโอ้ยอย่าสิหาเห็ดจักเถื่อเด้อ หลังกด2ประตูใส่พลังกาญจน์ พีรดล ฉ่ำรัศมีตอบสาเหตุไร้ชื่อทีมชาติไทย หลังจากมาซาดะอิชินะครับหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นประกาศรายชื่อ 23 ขุนพลผู้เล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ ชุดทำศึกฟุตบอลเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมนี้ ซึ่งจะลงสนามพบกับทีมชาติไต้หวัน 2 นัดแบบไปกลับวันที่ 9 และวันที่ 14 ตุลาคม ทัพช้างศึกนะครับจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทั้ง 2 เกม เพื่อผ่านเข้ารอบสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากนะครับก็คือการไม่มีชื่อของพีรดล ฉ่ำรัศมีกองกลางฟอร์มร้อนแรงจากสโมสรการท่าเรือ FC ซึ่งเป็นลูกทีมคนโปรดของมาซาดะอิชิตลอดที่ผ่านมา โดยเหตุผลที่ถูกเปิดเผยคือสภาพร่างกายของเจ้าตัวยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย อย่างไรก็ตามล่าสุดพีรดล ฉ่ำรัศมีกลับลงสนามช่วยการท่าเรือ FC ในศึกไทยลีกและโชว์ฟอร์มร้อนแรงยิงคนเดียว2ลูกช่วยทีมเก็บชัยชนะเหนือพลังกาญจน์ พร้อมเปิดใจถึงกระแสข่าวการที่ไม่มีชื่อติดทีมชาติไทยโดยยืนยันว่าตนเองเพิ่งกลับมาซ้อมได้ไม่นานแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแทบไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยหลังเกมชลบุรีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมเจ็บเนื่องจากสนามวันนั้นมีโคลนเยอะพอหลังจบเกมกับชลบุรีผมมีอาการบาดเจ็บไม่ได้ซ้อมกับทีมหลายวันอยู่แต่ห้องรักษาหาหมอ พอไปแข่งกับ BG เล่นแบบไม่ได้เต็มร้อย แต่เล่นได้ถ้าสปีดเมื่อไหร่ก็จะมีอาการเจ็บเล่นแบบไม่มีสปีด พอหลังจบเกมจาก BG ที่ตัดสินใจเพราะคุยกับสโมสรแล้วว่าบอลลีกยังพอมีเวลารักษาถ้าไปทีมชาติจะมีเวลานิดเดียวคงไม่เป็นผลดีกับทีมชาติไทยและสโมสรแน่เลยตัดสินใจร่วมกันกับสโมสรว่าต้องพักรักษาเพราะอย่างแมตช์นี้ก็ซ้อมกับเพื่อน ร่วมทีมแค่วันเดียวพอจบจากวันนี้ก็มีเวลา2 อาทิตย์ก็คงจะรักษาให้หายขาด ดาวเตะ จากสิงห์เจ้าท่ายังมองว่าทีมต้องรักษาความสม่ำเสมอให้ได้หลังมีฟอร์มการเล่นที่ชนะสลับแพ้พร้อมย้ำว่าตนจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อกลับไปมีชื่อรับใช้ทีมชาติอีกครั้งในอนาคตนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 5 ตุลาคมนะครับ